Analyze Data ก่อนหน้านี้ที่ผมเนี่ยได้โปรโมตตัว Copilot ไปนะครับ ก็ตอนนี้ Copilot เนี่ยยังไม่ได้มานะ แต่ว่าเขาอาจจะปล่อยปุ่ม Analyze Data มาก่อน ผมไม่ทราบว่าทุกคนได้มีกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของผมมันขึ้นมาแล้ว ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าเออมาใช้อะไรได้บ้าง แล้วผมก็เลยเอา Data อันนี้ไปโหลด Sample Data หรือข้อมูลเนี่ยมาจากในเว็บนะครับ อันนี้โหลดฟรีนะ มันเป็น Make up ขึ้นมานะครับ ผมแนะนำว่าโหลด Data ที่ผมมีดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เห็นภาพมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลของทุกคนนะครับมันน้อยอ่ะมันอาจไม่เห็นภาพ ตัวนี้เนี่ย Analyze Data เนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกับ Copilot โดยที่ Copilot จะเหมือนเอาข้อมูลไปแล้วก็ไปวิเคราะห์อนาคตนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนเอาข้อมูลปัจจุบันว่าจะดูยังไงดูเซลล์ยังไงก่อน หรือว่าเราสามารถถามอะไรได้นะครับลองเล่นมาแล้วก็ลองกดลองดูเนี่ยเวลากดเซลล์นะครับ มันก็จะแนะนำขึ้นมานะว่าเออเปอร์เซ็นต์ของ category นี้อันไหนคืออันไหนนะครับ มันก็จะขึ้นมานะเกี่ยวกับเซลล์เกี่ยวกับ table ทั้งหลายนะครับ หรือลองไป profit กำไรนะ มันก็จะถามว่า individual กำไรหรือว่ากำไรแบบรวมนะครับ ถ้าเกิดเราเอาแบบรวมเนี่ยมันก็จะมีอะไรขึ้นมาหลาย ๆ อย่าง ถามอะไรก็ได้นะครับ เช่นเหมือนกำไรของลูกค้าที่ต่ำที่สุดนะครับสามคนล่างสุด มันไม่ได้เกี่ยวกับล่างสุดนะ มันก็เหมือนแบบเออขาดทุนเยอะที่สุดนะครับ ลูกค้าคนไหน เหมือนคล้าย ๆ กับ chatgpt แต่ตัวนี้มันเหมือน chatbot ที่มันยังไม่เข้าใจภาษาเรามาก เราก็เลยต้องพิมพ์ในส่วนองค์ประกอบของคำนั้นๆเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่รู้ว่าต้องใช้คำไหนเนี่ยลองลงลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กด show more มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างให้เลย แต่ดูจากกราฟนะฮะ ก็ analyze data เนี้ยก็จะเอาข้อมูลจากตัวข้างบนเนี้ยที่เป็นหัวข้อเนี้ยมาผสมผสานดีกว่า แล้วก็ทำกราฟให้เราดูง่ายขึ้น โดยที่อันเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งแบบเลือกช่องนี้มาผสมกับช่องนี้ แล้วก็เอากราฟออกมานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็สามารถทำกราฟได้เลยอัตโนมัติ เช่น อ่ะอย่างนี้นะ ข้อมูลการขายในนิวยอร์กซิตี้นะครับ ก็ insert ได้เลย มันก็จะดึงมาให้แล้วก็จะมีกราฟให้นะครับ แล้วก็สามารถเอากราฟแต่ละอันได้เลย ทุกคนต้องลองไปทำดูนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากๆ ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะใช้ AI จริง ๆ มันเรียกว่า AI แบบเอา Data มาเล็กๆนะ ในความรู้สึกผมอะถามว่าทำไมเขาต้องปล่อยออกมา เพราะว่าถ้าเกิดปล่อย Copilot ออกมาเลยอะบางทีอะมันใหม่มากแล้วมันก็ใช้ไม่เป็น คราวนี้เนี่ยก็เลยอยากจะให้เอาลองตัว sample ออกมาก่อน เพื่อที่ให้เราเรียนรู้นิดๆหน่อยๆเราก็สามารถทำได้ในอนาคต ถ้าเกิด Copilot มายังไงนะครับผมจะเริ่มสอนแล้วก็ฝากติดตามผมด้วย